แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ใช้ออปชั่นต่ออายุสัญญากับกาเซมิโร่กองกลางตัวเก่าชาวบราซิล เพราะต้องการลดค่าจ้างในสัญญาฉบับใหม่ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้วางแผนที่จะใช้เงื่อนไขต่ออายุสัญญาอีกหนึ่งปีกับกาเซมิโร่ที่สัญญาปัจจุบันของกองกลางบราซิล กำลังจะหมดอายุลงหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตามรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ใช้เงื่อนไขต่ออายุสัญญากับกาเซมิโร่เพราะต้องการลดค่าจ้างลงมาในสัญญาฉบับใหม่ที่มีระยะเวลาหนึ่งปีเช่นกัน ดังนั้นหากกองกลางวัย สามสิบสาม ปีต้องการเล่นอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ก็จะต้องยอมรับเงื่อนไขของสโมสร แต่หากไม่ยอมรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็จะยินยอมปล่อยกาเซมิโร่หมดสัญญาหลังจากวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบหก เปิดทางให้อดีตกองกลางเรอัลมาดริดสามารถเลือกอนาคตของตัวเองได้ตามใจชอบ ปัจจุบันกาเซมิโร่กลับมามีบทบาทสำคัญในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมทั้งที่ก่อนหน้านี้เกือบหมดอนาคตไปแล้ว ทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำ
ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามในที่สุด เอริคเซ่นก็ย้ายไปร่วมทีมเฟิร์สลีกโวล์ฟสบวร์กในรายการ That Wrexham Podcast วิลเลียมสันกล่าวว่า ฉันติดต่อไปหาตัวแทน มาร์ตินชูตและสิ่งที่น่าสน